แต่ว่า
ทางดีมีเซเว่นครับ
ก็สนุกครับ ก่อนผมจะไปวิ่งเทรลเนี่ยผมลองบันไดก่อน ลองบันไดไป
มาแวะ ดื่มน้ำ
ครั้ง
นี่มีเจ้าหนุ่มน้อยสองคนมา
เอาบันไดก็หนักแล้ว
ใช่มันลงนี้มันเหมือนทางลาบ
ลงนี่
เหมือนนี่เลย
ต้องล็อกเข่าครับไม่งั้นเข่าพังหมด
กินโค้ก
ครับ
แต่เทรลก็โหด โอ้โหชันแบบ ชันเหมือนนี้เยอะนะชันแบบ
เขาก็ทิ้งได้ไหม
เขาก็จริงเขาก็จริงนี่ชัน
กลับมาจากน้ำตกสลัดไดครับ ข้างบนมีซูเปอร์มาร์เก็ตทางดีมีเซเว่นครับ ใกล้จะถึง headquarter แล้ว เหลืออีกขาเดียว กลับลงมาถึง headquarter อีกครั้งหนึ่งครับ เวลาบ่าย 2:20 นาที ก็เหลืออีก route เดียวคือ ขึ้นไปผานางดำ สวัสดีครับ คุณบอยหาถังขยะใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ฝากด้วย
มาเลยครับอากง
เพราะว่าจะเข้าไปทิ้งในร้านนู้น
เนี่ยครับตรงนี้ที่ไม่ช้าเรามาเข้าห้องน้ำอันนู้นสะอาดสะอาดดีครับ
ร้านยายแดง มีเสื้อชูชีพให้เช่า เสื้อขาย โอเค อันนี้ที่เราขึ้นเมื่อเช้าใช่ไหม เอา ผานางดำไปทางโน้น บริเวณน้ำตกกระอาง มีผู้คนมาเล่นน้ำ มีร้านอาหารขาย
มันชื้นมันไม่แห้งเลยควรขึ้นมา
คนมาเล่นนะ ตรงนู้นมีที่พักด้วยนะ
ครับ
น้ำตกกระอาง อ้าว ไปอีกขาหนึ่ง ตอนนี้เรา อยู่ที่ปากทางขึ้น นะครับ อันนี้เป็นรูทสุดท้ายแล้ว ขึ้นไปผานางดำ ขึ้นไปทาง วัดศรีกะอาง ไปกลับ 2 กิโลเมตรเศษ
โอ้เราผ่านมาหลายรูทแล้วครับสบายมาก
เกณฑ์ 145 เอง
โอ้สบายครับ
น่าจะโอเค
เราค่อยๆเดินค่อยๆหอบนะครับ
ที่สงสัยก็คือว่า น้ำตกเนี่ย คำว่ากระอางของน้ำตกไม่มีรอเรือ แต่พอเป็นวัด
อ๋อเออเนาะ
ศรีกระอาง
เออเดี๋ยวผมสังเกตใช่
เขาใช้ชื่อใดชื่อหนึ่ง
กะอ่างกระ
เป็นชื่อดั้งเดิม
ใช่ใช่ใช่
ลองไปดูครับ
กู๊ดไอเดียครับอันนี้ทำไม
ทางขึ้น โอเค เดี๋ยวเรากลับมาลงมาทางโน้น วัดศรีกลาง พระพุทธชินราชองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย จังหวัดนครนายก พระพุทธชินราช องค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
โอ้นี่ผมห้อยท่านอยู่
ที่เราเห็นไกลๆเห็นจากบน เขาหัวหมวกหรืออะไรเนี่ย
อ๋อ
มอง แล้วก็ตอนที่เราจะเข้ามาเริ่มเห็นพระพุทธรูปตั้งแต่อยู่บนทางหลวงแล้ว
องค์นั้นคือพระพุทธชินราชจำลอง อ๋อไม่ดี 1.5 โล
1.5 กิโลขอบคุณครับ
สวยมากดอกกระเจียวใหญ่มาก
กิโลครึ่ง
1 กิโลครึ่งนะครับที่เราจะขึ้นไป
เกณฑ์145
1 กิโลครึ่งเกณฑ์145ครับ ใหญ่มากเลย มันคือต้นอะไรครับใครรู้ช่วย ส่งข้อความมาบอกอากงหน่อยนะครับ
นี่ไง
โอ้ไกลๆนู้น เขาหัวหมวกตรงนู้นเลยครับเขาหัวหมวก โอ้โห
ใช่ไหมครับ
เมื่อกี้เราไม่ได้ไปถึงยอดนั้นใช่ไหมครับ ไม่ใช่เนาะ <laughs> แค่ต้นตาล3ต้น แล้วก็อันนั้น ถนนทางขึ้นวัดศรีกระอางครับ พื้นปูนมีผืนพรม ตามธรรมชาติ มีความชื้นตลอดเวลาในช่วงนี้
นาที3 ชั่วโมงแล้ว
โอเคครับ
กิโลครึ่งแล้ว
แสดงว่าเราถูก cut off DNF
แต่ว่าเราไปเล่นน้ำตก
แต่ เราเล่นน้ำตกนะ
5 นาทีอ่ะ
เล่นน้ำตกเกือบครึ่งชั่วโมงเลย
กว่าครับ45 นาที
45 นาทีด้วยแสดงว่าเรายังได้อยู่นะ เราอาจจะ cut off อีก2 นาทีสุดท้ายครับอากงตามประวัติเราไงครับ นักวิ่งแถวหลัง ใช่ไหม อีก2 นาที cut off เราก็ผ่านเย่ทุกอย่างถูกบันทึกไว้นี้หมดแล้ว นี่ไง ทางไปอุโบสถ
จำได้
ไปผานางดำทางขวามือครับ
ว่าเคยมีคลิปในช่วงแรกๆที่เขามาจอดรถในวัดนี่แหละ แล้วก็เขาขึ้นขา ขึ้นไปทางเดียวก็คือขึ้นไปรูดผานางดำ
ทางนี้ครับ
แล้วก็วิ่งกลับ
โอ้เราเจอใครเนี่ยโอ้ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยโอ้ยน่ารักจัง จริงไหมเนี่ย
ทางดีมีเซเว่นเจอแล้วครับ
มีเซเว่นจริงๆเหรอครับอากง
ผานางดำ
เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กัน
ทางดีมีเซเว่นครับ
โอ้โห ไปครับไปพิสูจน์กันว่าที่เราขึ้นไปวันนี้ มีเซเว่นอีเลฟเว่นหรือเป็นตู้เซเว่นครับ
ไม่แน่ใจ
โอเค ทางซ้าย ก่อนที่จะเลี้ยวขวาไป ผาครับ สวยงาม พอเรามาในช่วงฤดูฝนนะ มันก็จะเขียวไปหมดเลย
โอ้
ดีจัง
ฮ่า
อีก100 เมตรถึงผานางดำ ไปให้สุดอย่าหยุดที่กลางทาง
โอเค
โอเคไหมครับ
โอเคครับ
อีก100 เมตรเนี่ย
อีก 100 เมตร
โอ้ go go go
โชคดีที่เราวางแผน
เงินเดียวนี้เขาบอกว่า100 เขาบอกว่า100 เมตรใช่ไหมครับ
ใช่
ผมดูแล้วมันเกินนะครับ
โชคดีที่เราวางแผนเมื่อเช้าไปเขากระทิงก่อน
โอ้
นี่ถ้าเรามาเก็บ 2-3 รูทตรงนี้แล้วก็ขึ้นเขากระทิงผมว่าไม่ถึง
บอกว่า เอ๊ะ เราเอามาเที่ยวหน้าดีไหม
ใช่ใช่มันจะยอมซะก่อนอ่ะตอนนั้น
ครับ โอ้ แต่วันนี้ก็มีผู้คนเยอะจริงๆ
ความที่ว่าเรา วางเอารูทเขากระทิงไว้เป็นที่หนึ่ง ตอนนั้นยังเฟรชอยู่แล้วก็ มีเท่าไหร่ใส่เต็ม
นี่ตื่นเต้น มาครั้งแรกประทับใจครับ ใส่เต็ม
เลยไปได้สุด
แต่มาครั้งที่สองเขาทิ้งไว้ที่หลังแล้วกันนะอ้าว <laughs> เผื่อว่าเราหมดแรงก่อน กำหนดเขตห่วงห้ามที่ดินไว้ใช้ในราชการทหารพุทธศักราช 2484 ตำบลศรีกระอาง ตำบลเขาเพิ่ม อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก หน่วยบร2บรอโดยบร2000บร2บรอรับผิดชอบใช้ประโยชน์ ห้ามบุกรุก ถากถางจับจองซื้อขายเป็นอันขาด โอ้คุณนกเพิ่งมาถึง เสียดายไปน้ำตกคงไม่ได้มาก นี่นะครับ เป็นแนวข้างล่างนี้ที่เขาบอกว่าไม่แนะนำให้ลงไปเพราะผินลื่น เดี๋ยวจะขึ้นมาไม่ได้นะครับเป็นอันตราย วันนี้เราปิดทริป กันที่ ผานางดำ ครบแล้วครับ ทุกรูท ประทับใจทุกรูทเลย รู้แล้วว่าร่างกายไม่แข็งแรง เตรียมตัวใหม่ เอาเขียวครับ อากงแดงหรือเขียว
แดงโซดา
แดงโซดากับเขียวโซดาครับผม
นี่ไง นี่ไง
ใส่ไหมครับผมอากง
ใส่ด้วยครับ
ใส่ครับของผมไม่ครับผมเอาเป็นเขียวโซดา
แดงโซดามะนาว ให้มันจบที่ร้านเรา นี่แหละครับเซเว่นผานางดำ ขนม3ห่อ20รวมได้จ้า คือเอาขนมห่อละ5 บาท2ห่อแล้วเอาขนมห่อละ40 บาทอีกห่อหนึ่งก็ได้ใช่ไหมครับ โอ้
จุดฝาสติ๊กเกอร์ผานำคืออะไรอะครับ
ก็เป็นพวกสติ๊กเกอร์สายแคมปิ้ง
ของ สายแคมปิ้งสายบิ๊ก
อ๋อ
ใครที่มี
ไบค์ทั้งหลาย
ใครที่มีสติ๊กเกอร์เป็นกลุ่ม
ก็จะมาทีมเขา
ได้
ฝาสติ๊กเกอร์
เวลามันหลายๆอันมันก็ดูสวย <laughs> ทำเป็นจุดอันนี้
ครับใช่ เป็นทีมงานฟืบ
ไม่ใช่แต่สายมอเตอร์ไซค์นักวิ่งก็สามารถแปะได้ค่ะ
นี่ไม่แปะก็เซ็นนะครับ
นี่เพื่อน
มีลายเซ็น ถ้าไม่แปะเป็นลายเซ็นแทนก็มี
มีสายจักรยานก็มี ได้ทุกสายค่ะแปะได้หมด
นี่แหละครับเซเว่น
ค่ะ
โอ้นี่ ป้าย อะไรอะเป๊ปซี่โคล่าสมัยเก่าเลย
รถ rotate retro retro rotate retro การนำวันหนอป่ะ
โอ้สั่งอาหารได้ด้วยเนาะนี่ โอ้ สั่งอาหารได้สแกนได้
สองแก้วเท่าไหร่ครับผม
โอนเงินต่อทะเบียนอะไรได้นะครับเหมือนเซเว่นข้างล่างทุกประการเลย อุดหนุนเซเว่นที่นี่ กินน้ำแดงโซดามะนาว แล้วเราก็เดินลง
อากงมาแล้วครับผมหออากงน้ำแดงโซดา
เตรียมลงไป อาบน้ำข้างล่าง
ใช่ผมต้องกลับข้างล่างกัน
คุณครับ
มันมีห้องน้ำตรงที่เป็นบ้านของฉัน
ใช่หลังนั้นแหละครับเมื่อเช้าผมไปเข้าห้องน้ำรู้สึกว่า
จะสะดวกหน่อยเพราะว่าน้ำ
สวยงามเลยอ่ะดี
เขาต่อก๊อกน้ำไงแต่มันใช้การบรรทุกน้ำขึ้นมา
อ้อ ชื่นใจ
อ๋อตรงนั้นดีครับตรงนั้นสวยงามครับใช่
ลำบาก
ลงแล้ว
ตรงนั้นเขาทำไว้ให้สำหรับคนเข้าได้สะดวกสบาย
ครับผม ใจ ผมตกใจจริงนะเมื่อกี้ผมก็มีนกอะไรแถวนี้
มาแล้วต้องบีบ ไปแล้วจ้า ลงแล้ว
ช่วงท้ายครับของการลงผานางดำครับ อากงวิ่งจ็อกมาพร้อมกับน้ำแดงโซดามะนาว ที่ร้านเซเว่นบนหน้าผานางดำ ทางดีมีเซเว่น
ทางดีมีเซเว่นครับ ฟื้นเลยเจอแดงโซดามะนาวเข้า
<laughs> เรากำลังจะกลับ headquarter เราแล้วครับ ไปหยิบข้าวของอาบน้ำอาบท่าเพื่อเตรียมตัวเดินทางกลับ ใกล้ปิดทริปแล้วครับ
รูทสุดท้ายครับลงมาจากผานางดำ4 ชั่วโมง 5 นาที หักที่ไปเล่นน้ำตก45 นาทีก็เหลือประมาณ3 ชั่วโมงครึ่งเหมือนกัน โดยประมาณ รูทเมื่อเช้า ไป 2-3 จุดหมาย 3 ชั่วโมงครึ่งทั้งหมด 7 ชั่วโมงครับ
ซึ่ง
สำหรับทริปหุบเขาตีนไก่
ขาดหนึ่งเนินพาโนไปเพราะว่าเส้นทางไม่อนุไม่อะไรนะไม่สะดวกพอให้ไม่มันเสี่ยงไปครับ
เนินพาโน ไม่สะดวก โอเค
มันเสี่ยงไป
เราก็คงจะ จบทริปนี้แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวไปอาบน้ำอาบท่าแล้วก็ แวะไปคาเฟ่ดื่มกาแฟอะไรสักหน่อยแล้วเดินทางกลับ
ครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย